สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หัวข้อวันนี้ก็คือ คุณใกล้ที่จะมีแฟนแล้วหรือยังนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันชอบตัวเลือกไหนเลือกได้เลยนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่ง สอง และสาม ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกองที่หนึ่งกันเลยค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะ เป็นการอ่าน General นะคะ มาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า ทำได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลยนะคะ บางเรื่องเราไม่รู้จะเปิดใจ ไม่รู้จะปรึกษาใครนะคะ กลัวว่าอีกฝ่ายจะไม่เก็ตไม่เข้าใจเรื่องราวของคุณนะคะ ก็มาได้จะได้ดูให้ว่าจะต้องทำยังไงจัดการยังไงดีนะคะ ดีกว่าเก็บไว้เครียดคนเดียวนะ คุณใกล้ที่จะมีแฟนแล้วหรือยังนะคะ คนกองที่หนึ่งนะคะ เราต้องปล่อยวางอดีตด้วยนะ ต้องต้องอย่าไปโฟกัสที่คนเก่า ต้องอย่าไปโฟกัสที่เรื่องราวเก่าๆ เหตุการณ์เก่าๆ คุณต้องลืมคนเก่าๆให้ได้ก่อนนะคะ แล้วคนที่ใช่ถึงจะเข้ามา เมื่อคนที่ใช่เข้ามานะคะ ทุกอย่างมันก็จะ <coughs> มันก็จะดีขึ้นน่ะ ทุกอย่างมันก็จะแบบว่าเขาเรียกนะ มันเหมือนกับถามว่าใกล้ไหม มันขึ้นลักษณะ energy กลางๆนะ เหมือนคุณต้องเดินหน้าไปอีกนิดหนึ่งนะคะ ต้องเดินหน้าต้องอยู่กับตัวเอง ต้องจัดการตัวเอง ต้องทำหน้าที่ตัวเองนะคะ แล้วปล่อยวางอดีต อย่าไปสนใจว่าที่ผ่านมาเราเคยเจอคนแบบไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่เราอยู่กับปัจจุบันได้เนี่ย มันจะมีเซอร์ไพรส์เข้ามา ทำให้คุณได้เจอกับคนที่จะมาเป็นแฟนของคุณเลยนะคะ อันนี้คุณได้ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เมื่อถึงเวลา แต่คุณจะต้องลืมอดีต คุณจะต้องปล่อยวางความคาดหวังสิ่งต่างๆ และอยู่กับตัวเองให้มีความสุข อยู่กับตัวเราเอง อยู่กับ เอ่อ หน้าที่ของเรา อ่า นะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด พยายามเดินไปข้างหน้า ในแต่ละวันให้มีความสุขนะคะ แล้วก็ เมื่อถึงเวลาเนี่ยคุณก็จะได้เจอนะคะ จะได้เจอกับคนที่ใช่สำหรับคุณ แต่ช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องใช้เวลากับตัวเอง อยู่กับตัวเองให้มีความสุขเลยนะ พยายามแบบดูแลตัวเอง โฟกัสตัวเอง หรือทำอะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ ทำหน้าที่ของเราให้ดีเหมือนคล้ายๆเตรียมตัว เรา ถ้าเราเชื่อว่าคู่เราจะเข้ามา เราก็ต้องเตรียมตัว เหมือนใช้เรื่องของความเชื่อกฎแรงดึงดูดเป็นหลัก แล้วเมื่อไหร่ที่เราอยู่กับตรงนี้ได้ เราเริ่มโฟกัสได้ดีขึ้น เราเริ่มอยู่กับตัวเองได้ดีขึ้น เราเริ่มแบบว่า เอ่อ ปล่อยวางอดีตละ เริ่มมานับหนึ่งกับตัวเราใหม่นะคะ แล้วก็มันอาจจะยังไม่ได้เร็วเหมือนที่คุณต้องการนะ แต่อันเห็นว่ามันก็อาจจะเป็นหลักเดือนได้อยู่นะคะ แล้วปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นเมื่อปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเนี่ย คุณก็จะได้เจอคนคนนั้น และอันรู้สึกว่าคนกองที่หนึ่งอะ ถ้าคุณได้เจอเขา คุณอาจจะเป็น มันอาจจะเป็นอะไรที่แบบแต่งงานลงล็อกลงรอยกันเร็วมากเลยนะคะ มันอาจจะช้าตอนรอ แต่พอได้เจอกันแล้วเนี่ย มันจะไวมากๆนะคะ เดี๋ยวขอดูให้นิดหนึ่ง ว่าถ้าจะได้เจอเนี่ย มัน มันใกล้แล้วหรือยังนะคะ คนที่จะเป็นแฟนของคุณเนี่ย ใกล้เข้ามาแล้วหรือยัง หรือบางคนมีใครที่อยู่ในใจเนี่ย เออ มัน มันใกล้หรือยังที่เราจะได้แบบ ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนนะคะ เห็นไหมคะ เฟส ต้องศรัทธากองนี้มันขึ้นลักษณะแบบแนวปาฏิหาริย์นะ ต้องศรัทธา ต้องเชื่อ ต้องคิดบวก ใช้กฎแรงดึงดูด แล้วเดี๋ยวมันก็จะมาในเวลาที่เหมาะสมนะคะ แต่รู้สึกว่าคำคำว่าซุนก็ออกมาให้นะ จะเจอคำว่าซุนอยู่นะ ถ้าคำว่าซุนก็คือเหมือนกับ เรื่อยๆ มันจะเรื่อยๆประมาณสักหนึ่งถึงสี่เดือนอะไรประมาณนี้ บางคนก็อาจจะหกเดือนก็ได้ สำหรับบางคนนั้นก็ว่าเนี่ยมันก็จะออกมาว่าคุณก็พร้อมที่จะเจอนะ บางคนก็เหมือนพร้อมที่จะเจอ แสดงว่ากองที่หนึ่งเนี่ยตั้งแต่หนึ่งถึงหกเดือนได้เลยค่ะ หนึ่งเดือน สองเดือน สามเดือน บางคนก็พร้อมที่จะเจอแล้วเดือนหน้า บางคนก็อีกสองเดือน บางคนก็อีกห้าเดือนนะคะ เนี่ยศัพท์ใหม่คำนี้ก็พยายามจะออกมานะ แสดงว่าคุณก็พร้อมที่จะเจอแล้วแหละสำหรับบางคนอะแต่แค่ว่าคุณต้องปล่อยวางต้อง enjoy กับทุกวันให้ได้เหมือนกันนะคะ ไม่นานถามว่า ใกล้แล้วหรือยังที่เราจะได้เจอแฟนหลักเดือนนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงหก เดือนนับจากนี้ มีโอกาสที่จะได้เจอคนที่จะเข้ามาเป็นแฟนคุณแบบ เอ่อจังๆนะคะ ข่าวดีก็จะมานะคะสำหรับใครที่อย่างที่บอกว่ามันเหมือนกับคุณอาจจะมีคนคุยเนี่ยเขาก็คิดถึงคุณนะคะ คุณจะได้รับข้อความการติดต่อจากเขาข่าวดีกำลังจะเข้ามานะคะ ก็อย่าลิมิตความคิดตัวเองอะไรก็เกิดขึ้นได้นะคะคำนี้เลยจริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองที่หนึ่งก็จะเป็นอะไรที่แบบว่าจริงๆแล้วมันมันเหมือนกับพลังงานอะไม่เอาจริงตอนที่เปิดมาพลังงานไม่ขึ้นนะว่า ช่วงไหนจะเร็วจะช้าจะอะไรคือเขาบอกให้ปล่อยไปเลยคำว่า forget เนี่ยแหละมากคือไม่ต้องไปสนใจว่า จะมาตอนไหนมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่อยู่กับตัวเองให้มีความสุขทำหน้าที่เราให้ดีในแต่ละวัน enjoy กับการอยู่กับตัวเองแล้วเดี๋ยวมันจะมาเองจินตนาการในสิ่งที่เราต้องการเราต้องการอะไรต้องการ commitment เราอยากแต่งงานเราอยากมีครอบครัวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมนะคะไปในรูปแบบของเราถึงเราไม่รู้ว่าจะอะไรเกิดขึ้นแต่เราเชื่อว่ามันจะต้องเป็นไปตามที่เราคิดแน่นอนนะคะแล้วก็ระวังความคิดนิดนึงแล้วเมื่อไหร่ที่คุณพร้อมอ่ะเดี๋ยวมันก็มาแต่ไทม์ไลน์ก็อย่างที่บอกนะ หนึ่งถึงหก เดือนนะคะนับจากวันที่คุณมาดูคลิปก็มีโอกาสที่คุณจะได้เจอแฟนของคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สองกันค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สองนะคะเป็นกระดาษ General นะคะแนะนำมาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้าเก้า นะคะถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่คุณกังวลใจไม่รู้จะปรึกษาใครนะคะก็มาได้นะดีกว่าเก็บไว้เครียดคนเดียวนะคะจะได้ดูให้ว่าจะต้องทำยังไง กองนี้นะคะถามว่าคุณใกล้ที่จะมีแฟนแล้วหรือยังนะคะมีความรู้สึกว่าคนที่เป็นแฟนคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะยังแบบอาจจะอยู่ในพันธะ กับคนอื่นหรือเปล่าหรือมีคนอื่นหรือยังไม่ไม่ไม่จบกับคนที่เขากับคนเก่าหรือคนปัจจุบันยังไม่ไม่จบกันมันเหมือนมีเวลา timing นานอยู่พอสมควรนะแสดงว่ากองที่สองเนี่ยอาจจะยัง เอ่อ มันเหมือนกับยังไม่ได้เจออะเหมือนยังไม่ได้เจอเร็วๆนี้นะคะยังไม่ได้เจอ คนที่จะมาเป็นแฟนในเร็วๆนี้แต่พลังงานเนี่ยออกมาบอกว่าคุณจะต้องทำให้คุณจะต้องตามหาตัวเองก่อนนะคะคุณจะต้องตามหาชีวิตของคุณก่อนเราเกิดมาเพื่ออะไรเราจะต้องทำอะไรให้เรามีความสุขหน้าที่การงานเราคืออะไรสิ่งที่เราใฝ่ฝันสิ่งที่เราอยากทำคืออะไรนะคะ คุณจะต้องมั่นใจในตัวเอง คุณจะต้องเชื่อในตัวเองนะคะ คุณจะต้องเตรียมพร้อมตัวเองก่อน แล้วก็แอนมีความรู้สึกว่ากองนี้มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ ใกล้หรือยัง ยังนะคะ ยังไม่ใกล้ แต่ก็ไม่ได้ไกลเกินที่คุณจะรอได้นะคะ มันก็จะมีเวลาหลักปีอยู่ก็ได้นะคะ แบบ แปดเก้า เดือน สิบ เดือน ถึงปี สอง ปี สาม ปีก็ได้นะคะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่บอกไว้เลยว่ามันไม่ได้นานมาก แต่คุณต้องแบบพยายามโฟกัสที่ตัวเอง ส่วนมากอะเวลาเราจะเจอคนที่ใช่เรามักจะเจอหลังจากที่เราแฮปปี้กับการทำงานของเรากับการใช้ชีวิตของเราแล้วนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยไม่ได้มีความทุกข์กับการงาน แต่มีความทุกข์กับการใช้ชีวิตในแต่ละวันกับคนที่บ้านคนรอบด้านอะไรเงี้ย คุณก็ต้องเคลียร์ตรงนั้นก่อนนะคะ มันเหมือนกับคุณจะต้องแฮปปี้กับตัวเอง มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำในรูปแบบการงาน แล้วความรักถึงจะเข้ามานะคะ มันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วคุณต้องเชื่อต้องมั่นใจในตัวเองนะคะ ในที่นี้ก็หมายถึงว่าคุณจะต้องเชื่อว่า เอ้ย เราก็มีคนที่ใช่นะคะ เรามีคนที่ใช่ เดี๋ยวถึงเวลาเขาก็จะเข้ามานะคะ บางคนก็อาจจะต้องเตรียมตัวเองในรูปแบบการ ดูแลร่างกายสุขภาพนะคะ healthy routine นะคะ จัดการตัวเองให้พร้อมก่อนไม่งั้นอ่ะสมมติถ้าเกิดเราเป็นคนนอนที่ดึกมากอ่ะถ้ายกตัวอย่างนะสมมติบางคนอาจจะนอนตีสองตีสามเนี่ย แล้วตื่นเที่ยงเนี่ยค่ะ แล้วถ้าเกิดคู่เข้ามาเนี่ย แล้วเขาเป็นคนที่ว่างกลางวันนะ มันจะแบบ มันจะมีปัญหา มันเหมือนเวลามันจะไม่พอ จะเรียกว่าให้เขาเข้ามาแล้วค่อยไปปรับมันไม่ได้นะคะ ทุกอย่างมันจะต้องแบบพร้อมก่อนที่มันจะเกิดขึ้น นั่นคือวิธีของ เอ่อ โชคชะตาทำงานนะคะ ก็ไปเตรียมตัวเองให้พร้อม เปิดใจกับสิ่งใหม่ๆนะคะ แล้วก็ระวังคำพูดด้วยออกมาเรียงกันเลย เพราะฉะนั้นกองนี้ยังไม่ใกล้นะคะ ใต้สำหรับได้คำว่า surrender อย่าไปคาดหวัง อย่าไปคิดมากนะคะ คิดบวกเข้าไว้ แล้วให้รู้ว่าเดี๋ยวถึงเวลาคนคนนั้นก็จะเข้ามาในชีวิตเรา แต่ณตอนนี้จากพลังงานแล้วเนี่ยมันก็ขึ้นให้เห็นว่า เอ่อ ยังไม่ใกล้ที่จะมีแฟนนะคะ ยังอีกสักพักหนึ่งนะคะ ถ้าเรารู้สึกว่ามีคนเข้ามา ใหม่ๆ แต่มันคุยแล้วมันไม่โอเคอะ พยายามอย่าลากยาวนะ ถ้ามันคุยแล้วมันไม่โอเคตัดเลย นะคะ ถ้ามันมีปัญหามีดราม่าหรืออะไรก็ตัดเลยนะคะ ถ้ารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราพยายามฝ่ายเดียวตัดเลย เพราะว่าบางทีสิ่งที่มันไม่ใช่มันมักจะมาก่อนมาขัดขวางเรานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำได้เนี่ยเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆ เดี๋ยวสิ่งใหม่ๆก็จะเข้ามา เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงนะ จะมีคนที่ใช่นะคะ คนที่พร้อมจะเป็นแฟนเราเข้ามาตอนที่เราพร้อมแล้ว ตอนที่เราพร้อมในที่นี้คือเราเริ่มดูแลตัวเองแล้ว เราเริ่มอยู่ด้วยตัวเองได้แล้ว เราเริ่มมีความสุขกับการที่เราอยู่กับตัวเองแล้วนะคะ แล้วก็ระวังเรื่องคำพูด บางทีเรารู้สึกว่ามันนานเกิน เราก็แบบเออไม่มีก็ได้อะไรเงี้ย ไม่อยากมีแล้วแฟนอะไรเงี้ย คือมันจะไปบล็อกโอกาสนะคะ ทำให้ทุกอย่างล่าช้าออกไป พยายามระวังเรื่องของคำพูด บางทีก็หมายถึงว่าพูดแต่สิ่งดีๆ พูดเหมือนกับให้พรตัวเอง เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็มีเหมือนปลอบใจตัวเอง บอกว่าเราเดี๋ยวเราก็มี อย่าไปสนใจอะไรมาก ใครบอกว่าเราไม่มีคู่เราไม่สน เรา เรารู้ว่าเรามี นะคะ เราพูดให้ตัวเราเองแล้วเดี๋ยว มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเองนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะเป็นไปตามที่เราพูดเอง เพราะว่าพลังงานคำพูด คนกองที่สองอาจจะเป็นคนที่แบบ คำพูดศักดิ์สิทธิ์นะคะ หรือมีเรื่องของเซนส์ลางสังหรณ์เป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นเนี่ย ต้อง ต้องทำใจเนาะว่า เออ เราอาจจะต้องแบบพูดให้ตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆ แล้วก็พูดแต่สิ่งดีๆ มันจะได้ดึงดูดเข้ามาสักทีนะคะ ถึงจะช้าแต่ ดีกว่าให้มันดีเลย์ไปอีก ไม่งั้นมันจะช้าคูณสองไปอีกนะคะ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปต่อกองที่สามกันค่ะ สำหรับใครที่เลือกกองที่สามนะคะ เป็นกระหน่ำ General มาดูส่วนตัวได้ที่ v star เก้าเก้า ถามได้ทุกเรื่องทุกอย่างปรึกษาได้นะคะ บางเรื่องที่เรารู้สึกว่าเซนซิทีฟไม่รู้จะปรึกษาใคร กลัวอีกฝ่ายจะไม่เก็ตไม่เข้าใจมาได้เลย จะได้ดูให้ว่าจะต้องทำยังไงจัดการยังไงนะคะ ดีกว่าเก็บไว้เครียดคนเดียวนะ อันนี้ก็จะเป็นคุณใกล้จะมีแฟนหรือยังนะคะ มีสถานที่ที่คุณต้องไปนะคะ ไปเจอ ไม่เหมือนมีที่ที่คุณจะต้องไปก่อน แล้วคุณถึงจะเจอ อาจจะเจอจากการเดินทาง การทำอะไรก็ได้นะ ไปทำงาน เหมือนมันก็จะเข้ามาอยู่นะ คุณก็อยู่ถูกที่ถูกทางอยู่นะ แต่แค่ว่ามันมีสถานที่ที่คุณจะต้องไป แล้วก็มันทำให้อันเห็นว่า เอ่อ มันมีคนที่ใช่รอคุณอยู่ มันมีคนที่เป็นคู่ของคุณรอคุณอยู่ในวันข้างหน้า ใครที่ยังไม่เจอ ยังโสดสนิท ไม่มีคนคุยก็อย่าเพิ่งท้อนะคะ เดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์ทำให้คุณได้ไปเจอ สถานการณ์จะทำให้คุณได้ไปเจอกับเขาเอง ส่วนใครที่ เอ่อ มีคนคุยไม่ชัดเจน เดี๋ยวสถานการณ์ก็เปลี่ยนแปลงได้นะคะ แต่ให้รู้ว่าคุณมาถูกที่ถูกทาง มันจะต้องเกิดขึ้นแบบนี้ มันยังไม่ถึงเวลานะคะ แล้วก็สิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับคุณ ใต้สำรับก็คือทุกอย่างจะโอเค ไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวมันก็จะโอเค เดี๋ยวมันจะดีขึ้น อาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ถ้าเวลา เอ่อ พลังงานมันขึ้นว่ามันกำลังเข้ามาเนี่ย แอนบอกเลยนะ กองนี้อาจจะ หนึ่งถึงสาม เดือนได้เหมือนกัน หลักอาทิตย์ได้อยู่ แล้วก็ หนึ่งถึงสาม เดือน นะคะ หลังจากวันที่คุณมาดูคลิป คุณอาจจะได้เจอใครสักคนที่ จะมาเป็นแฟนคุณในวันข้างหน้า อาจจะเจอกันก่อนนะคะ เราต้องค่อยๆดูใจ ค่อยๆเป็น ค่อยๆไป อุ๊ย ถือว่าเร็วนะกองเนี้ย กองนี้ก็ถือว่าเร็วนะ หลักอาทิตย์อาจจะได้เจอ เพราะว่ามันกำลังเข้ามานะคะ แต่จริงๆกองที่หนึ่งก็ถือว่ากลางๆ กองที่สองอะช้า กองที่สามอะเร็วสุดเลย หนึ่งถึงสาม เดือนนะคะ อีก หนึ่งถึงสาม เดือน หรือหลักอาทิตย์คุณจะได้มีแฟนแล้ว แต่ละคนไม่เหมือนกันนะ ถ้าคุณแบบค้นพบตัวเอง คุณได้ไปในสถานที่ที่ใช่สำหรับคุณแล้ว คุณก็จะเจอนะคะ เร็วมาก แต่ถ้าเกิดคุณยังไม่ได้ออกไป ยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม ยังไม่ได้ไปแบบเปิดใจต้อนรับสิ่งใหม่ๆ คุณก็จะไม่เจอนะคะ บางครั้งมันมีเหตุให้เราต้องไปบางที่บางจุดบางอย่าง อ่า บาง บางอย่างเนี่ย บางคนอาจจะต้องมาเปลี่ยนงานกระทันหันหรืออะไรก็ตามอะค่ะ บอกไว้เลยว่า มันเป็นสิ่งที่เราไม่อยากทำก็ได้ มันเป็นอะไรที่เราไม่อยากไป ไม่อยากทำ ไม่อยากตัดสินใจ แต่การที่เราทำหรือตัดสินใจแล้วเดินหน้าต่อไปเนี่ย มันจะนำพาเราให้ไปเจอกับคนที่ใช่ คนที่เป็นคนของเรานะคะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะเจออะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะนำพาให้เรามองแง่ดีเข้าไว้ว่ามันจะต้องพาเราไปเจออะไรที่ดีแน่เลย แล้วใต้สำหรับคุณได้อะไรก็เกิดขึ้นได้ อะไรก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องอดทน คิดบวก มองแง่ดี พยายามเดินหน้าต่อไปนะคะ แล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาเนี่ย ทุกอย่างมันก็จะเกิดขึ้น ในเวลาของมันนะคะ ในเวลาของมัน เหมือนกับ มันมีกำหนดไว้หมดแล้ว ทุกอย่างถูกกำหนดมาหมดแล้วนะคะ ว่าเราจะต้องเจอยังไงแบบไหนนะคะ แต่ให้รู้ว่าคุณจะไม่ได้ตัวคนเดียว คุณจะมีคู่แน่นอน แล้วก็เร็วๆนี้ด้วยนะคะ ถ้าคุณเป็นคนที่มีคนในใจก็มีโอกาสที่จะเป็นเขาได้นะ เร็วๆนี้อาจจะมีการติดต่ออะไรกลับมาหรือเปล่า แต่ว่าไม่ต้องรีบ ค่อยๆ ค่อยๆเดิน แต่พูดถึงแบบ เออ ถ้าเจอแล้วอย่าเพิ่งแบบไปคิดอะไรมากนะ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปได้ เพราะบางทีอ่ะ บางครั้งที่เราเจอเนี่ยก็อาจจะต้องให้เวลากว่าที่อีกฝ่ายจะพร้อมนะคะ ก็ได้ประมาณนี้ อย่างทำให้นึกถึงเรื่องราวอ่ะ เหมือนเพื่อนอะไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง แต่ตอนนั้นอะไปจังหวะเจอกับรุ่น เหมือนเพื่อนแอนกับน้อง อ่า เพื่อนรุ่นน้องอะไปด้วยกัน แล้วเจอผู้ชาย แล้วผู้ชายสนใจรุ่นน้อง เออ ไม่ได้สนใจเพื่อนแอน เพื่อนแอนก็ไม่ได้สนใจอะไรนะ แต่พอผ่านไปสักประมาณ สองสาม วันมั้ง เขามีปัญหากัน ก็เลยแบบผู้ชายเลยมาปรึกษาเพื่อน เออ ทำไมเป็นแบบนี้ ทำไมอะไรเงี้ย เหมือนเพราะว่าผู้ชายยังไม่รู้จัก อ่า รุ่น อ่า รุ่นน้อง เพื่อนรุ่นน้องคนนั้นดี ก็กลายเป็นว่าพอคุยไปคุยมาคลิกถูก ถูกแบบเหมือนถูกคอกันนะคะ ก็เลยแบบว่า เปลี่ยนเลย เปลี่ยนคู่เลยนะคะ ก็กลายเป็นว่าเหมือนบางทีเนี่ย เออ เราอาจจะรู้ เราอาจจะไม่รู้ว่าคนนี้คือคู่ของเรา แต่เขาอาจจะไปเลือกคนอื่นก่อน ภายในไม่กี่วันนะคะ อะไรที่ใช่มันก็จะวนกลับมาให้เรา อ่า มันก็จะมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้ แต่ไม่ทุกคนที่จะต้องเจออย่างนี้ อันนี้สำหรับบางกรณีนะ บาง บางคนอาจจะต้องเจอแบบนี้ แต่ในกรณีที่เนี้ย ที่อานเห็นเพื่อนมันเจอมันก็ไม่ได้แย่ เพราะมันแค่สองวัน น่าจะไม่ถึงสามวันนะ น่าจะสองสามวันเนี่ยค่ะที่เรา ก็คือเขาไม่ได้ยังไม่ได้คุย ยังไม่ได้ตกลงอะไร ก็คือแค่แบบคุยนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่ มันมีปัญหาแปลกๆ ถ้าเกิดอะไรไม่ใช่มันมักจะมีอุปสรรคบอมเข้ามาบึ้มเลย ทำให้ทุกอย่างต้องนั่นไปแล้วสิ่งที่ใช่ก็จะได้แบบไปเจอกับสิ่งที่ใช่อีกทีหนึ่งนะคะ มันไม่ใช่แบบว่าเขาไปคบกันแล้วเราไปแย่งอันนั้นอะไม่ได้นะนั่นผิดศีลนะ แต่อันนี้ก็คือมันคนละเรื่องกันเลย มันเจอพร้อมกันเวลาเดียวสามคนอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยกลายเป็นแบบ เอ่อ ยังไม่ work และอย่างเพื่อนแอนคนเนี้ยเขาน่าจะมีคนคุยด้วย เขาก็เลยไม่ได้สนใจในตอนนั้น นะคะ มันก็เลยแบบทุกอย่างมันมันถูกแบบโชคชะตาก็กำหนดแบบแปลกๆเนาะเวลาจะเจอ แต่ทีนี้ทางนี้ทางนั้นก็ต้องแบบอยู่ๆเพื่อนแอนก็เลิกคุยกับคนคุยปุ๊บหนึ่งวัน อีกวันถัดมาแล้วอีกวันถัดมาเหมือนกับเขามีประเด็นกัน ก็เลยได้มาคุยกันแล้วก็เดินหน้ากันต่อไปนะคะ ประมาณนี้แหละ อย่างที่แอนจะทำให้เห็นภาพคืออะไรก็เกิดขึ้นได้ มันมาได้รูปแบบที่เราคิดไม่ถึงอยู่แล้ว แต่มันจะค่อนข้างซับซ้อนเวลาปาฏิหาริย์หรือโชคชะตาจะทำงานมันจะซับซ้อนมาก เรา เราคาดเดาไม่ได้ ก็ให้เชื่อนะคะ เชื่อด้วยใจ มองแง่ดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเมื่อถึงเวลามันก็จะเกิดขึ้นเอง แล้วการที่เราเป็นตัวเองเนี่ยมันดีนะ การที่เราแตกต่างจากคนอื่น เราจะไม่ได้ดูแบบสาวเวอร์ เราจะดูแบบห้าวๆอย่างเงี้ย ถ้าคนที่ใช่เขาจะยอมรับเราได้อยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกังวล ประมาณนี้นะ เป็นกำลังใจให้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ